โอ้ลิง มาแล้วมาแล้วทหารมาแล้ว
ไปแล้ว โอเค
โยนให้มันเลยไหม
ย่างเนี่ยกับมือนะโยนให้มัน
ให้ทั้งเปลือกเลยมันแย่งนะน่ะ
โยนเลย ทาน
อ๋อทำไม
โอ้ไม่เอา
มังกี้กะ เอาตังค์ครับ
มันจะกล้ารู้
โยนให้มันไม่ต้องปอกเปลือกลูก
หยิบโยนให้หมดเลยมาแล้ว มันจะแย่งกันนั่นน่ะ
มันแย่งกันนะแม่ โยนไปเลย เดี๋ยวมันเอาไปแย่งเลยนะ โน่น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 
มังกี้ไม่เอาไว้ไหน
ก็โยนให้มันสิลูก โยนไปเหอะ
มันจะขึ้นไปไม่ขึ้นแล้วเห็นมันกัดดิ
มังกี้
เนี่ยตัวนั้นกินผู้เดียวเลยว่ะ
มังกี้แอปเปิ้ล
ไม่ใส่กาเอาเลย
มังกี้ มังกี้แอปเปิ้ล
อาปาก
โอ้มันสิกัดอ่ะ ปกติมันขึ้นไปได้นะ
นู่นแม่นู่น
โอ้ยขึ้นไปเลย ไปน้องลงขึ้นไปกับพ่อปะ มันจะกัดนะปะ
เราเบาเบาเบา เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้มไปวิ่งมันกัดแล้วไป มันมาแล้ว มันไม่หลบเลยอ่ะ น้องทานไม่เอาลูก อุ้ยกลัวว่ะ
กลัว มังกี้
มังคี
มังกี้
ขึ้นไปเลยว่าอย่าง
มังกี้ครับ
ไม่เอาลูกไม่เลยไม่
ภาษาจีน อังกฤษครับ อังกฤษครับ
คือกล้วย
มังกี้ครับ
ได้ไงน้อง
มังกี้ครับ
น้องทานลงมา
ไม่
ไม่
กลัวมังกี้
ไม่กลัว
ลิงมันนำทางไป
มาแม่อุ้มอยู่แม่อุ้มอยู่
ว่าลิงมันนำทาง
เอ๊ เราอยู่ที่ไหนเราอยู่ที่วัด
วัดที่มีลิง
ถ้ำ
เยอะแยะ
ทะลุ วัดถ้ำทะลุ โอ้ตัวนี้ตัวเบลอ <laughs> กูไม่กล้าไป
ไป
กระโดดทำไงวะเนี่ย แหม กลัวว่ะ
น้องทานอย่าไปร้องใส่
ว้าว
อ๋อ
ว้าวอ้าว ให้ไม่หลังมาด้วย
กลัว
ไปลงไปแล้วว้า
อยากไปขึ้นข้างบนถ้ำมา
ลิงมัน
ไม่กัดหรอกมั้ง
พ่อไพลงไปน่ะ พ่อไพเป็นหนูทดลองให้หนูหน่อย
ตั้งแต่เห็นคลิปอะไรวะ
พ่อไพเป็นหนูทดลองให้หนูหน่อย
คลิปลิง
ส่วนมากกัดไหม เหรอเมื่อกี้จะวิ่งกัดลูกน่ะ ไอตัวเนี้ย
เนี่ย มีตัวนึงอ่ะดี
แม่กาเด้แม่กาเด้แม่กาเด้
หายโศกหายโรคหายภัย สัพพะเคราะห์เสนียดจันไรจงพินาศไป
ยกมือสวัสดี
อำนวยอวยพรให้ญาติโยมร่ำรวยร่ำรวยมีความสุขกายสุขใจด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร
อย่างนี้
บุญ
ขออนุโมทนา
หลวงพ่อครับ ถูครับยกมือไหว้ด้วย
กับกุศลเจตนาของท่านขอความปรารถนา
แม่ลงมือเลย
ไหว้เหมือนพี่หนง
อันจะน้อมอุทิศไปถึงแก่บิดามารดาผู้ล่วงลับด้วยกตัญญูกตเวทิตานี้จงเป็นดุจไปรษณีย์ประคับประคองรองรับไปถึงแก่บรรพชนปุยชนอันมีคุณบิดามารดาเป็นต้นจงสำเร็จผลดังความประสงค์จงทุกประการเทอญสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวันโนสุขัง
ถ้าใ
พลัง
ฮะ
เฮ้ยมันนึกว่าเล่นกับมันนั่นแหละ โอ้ข้างหลังเธอ มองคี
ไปขึ้นไปได้แล้วมันลงมาแล้ว ไปขึ้นไป
นั่นไงตัวนั้นน่ะ
ฮะ
มันกี่ขึ้น
โอ้เราไม่อยากขึ้นไปหรอบอกตรงนะ
ไม่นั่นตัวน้อย
ไปยัง
โอเคแม่
พ่อพาย ให้มันเข้าไปใกล้ๆกดตรงไหน กดตรงไหน
ไม่ต้องซูม
ฮะ
พอแล้ว